มันเป็นทวีปหนึ่งในการ ในการเผยแพร่พระธรรมในการวาง พระบรมสารีริกธาตุ แต่ทีนี้นี่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยทุกคนเนี่ยจับต้องได้ แล้วก็เอาไปครอบครองได้ แต่ทีนี้ส่วนเป็นเกศานี้เนี่ยมหาเทพเนี่ย ท่านพูดเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้านี่ประทานให้เอง แต่ประทานเอาไว้ให้แค่สามครั้ง แต่ประทานเอาไว้ที่ไหนนี่เราก็ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่เพียงว่า คือ ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าประทานให้นี้เนี่ย เมื่อถึงวันเวลาแล้วจะขึ้นมาอยู่ในโลกมนุษย์ทั้งหมด อันนี้ก็คือ ทีนี้ก็ ถ้าเราจะเล่าไปก็คือมัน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 ให้เขาให้เหตุผลว่าเกศาพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะแต่ก็จะต้องอัญเชิญมาเนี่ยจะบรรจุอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเพียงแค่สามครั้ง ก็คือ ให้ภริกะกับปุสะอยู่ชเวดากอง อีกเมืองเมืองหนึ่งเขาจะบรรจุเอาไว้อยู่ที่เมืองสีหนคร แต่ทีนี้สีหนครนี่ไม่มีใครรู้หรอก สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ไม่มีใครรู้หรอกรู้ได้เฉพาะแต่มหาเทพกับเทวดา แต่ทีนี้พอแต่ในปัจจุบันนี้ครึ่งพุทธกาลเนี่ยปรากฏขึ้น มันจะตรงกับ สองพันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีเนี่ย สองพัน โอ้ไม่ใช่ เออ สองพันห้าร้อย ห้าร้อย กว่าปีนี่ คือก่อนหกสิบอีกเนี่ยก่อนหกสิบหน่อยๆเนี่ย ก่อนหกสิบหน่อยๆนี้นี่หลวงพ่อก็เลย ไปเอาพระบรมธาตุมา จาก จาก เขาเรียกว่าจากวังพญานาคก็คือจากเขาใหญ่อะ ไอเหตุที่เอามานี่มันก็มีมันก็มีเรื่องที่ต้องไปเอามาน่ะ เดิมทีจริงๆนี้นี่ท้าวสักกะนี่ เดิมที มันจะเป็นมันจะมันจะเป็นธุระของท้าวสักกะเขามั้ง ก็ มีพระอยู่ก็นี้แหละ เขาไปได้พระบรมธาตุจากวัดบวรมา ช่วงนั้นเนี่ยพระสังฆราชท่านแจก ทีนี้ชาวบ้านทีนี้พวกกรรมการกับพระเนี่ย เขาก็เลยเดินทางไปวัดบวรไปขอเนี่ย ได้มาวัดละสามองค์สามองค์ ทีนี้เขาก็เลยมาชวนทางนี้ว่ามีพระบรมธาตุหรือยังบอกว่ายังไม่มี ถ้ายังไม่มีอย่างนั้นเขาน่ะสนิทก็เลขาพระสังฆราชเดี๋ยวเขาจะขอให้จะเอาไหม ไอเราก็บอกว่าได้เราก็เอาคือเราก็จะเอาคือกันแหละ ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่าตกลงกันแล้วนี่ก็เลย พระอินทร์นี่เขามากับมหาราชทั้งสี่ พระอินทร์นี่เขาก็มาเขาก็มาหาทางนี้เขาก็บอกว่า เมื่อกลางวันนี้เนี่ย ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าท่านน่ะสนทนาธรรมกันกับพระคุณเจ้า เกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพระบรมธาตุใช่ไหมบอกเนี่ย บอกว่าใช่ เขารู้หมดเลยนะ <laughs> เขาก็เลยถามว่าท่านเอาอะไรไปขอเขา ท่านเอาหัวใจที่มีปมด้อยไปก็เห็นหรือ แล้วเกียรติความเป็นสมณะของท่านมันไปอยู่ที่ไหนหมด การกระทำของท่านเนี่ยมันเป็นได้เพียงแค่มนุษย์บูชา แต่สวรรค์หาบูชาภิกษุอย่างนี้ไม่ มันมันมันมีความสุขนักหรือกับการที่ว่าหอบสังขารไปขอ มันเป็นภาพพจน์ที่น่ารังเกียจ ไม่ควรค่าแก่การที่ว่าทวยเทพเทวดากราบไหว้ จริงอยู่เรื่องพระบรมธาตุข้าพเจ้าไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจ แต่ข้าพเจ้าตั้งข้อรังเกียจกับภิกษุ ผู้เดินทางแสวงหาความเต็มของจิตใจ เมื่อท่านห่มผ้ากาสาวพัสไปแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่ท่านยังพร่องอยู่ ข้าพเจ้าเห็นแต่ภิกษุสงฆ์เนี่ยหอบสังขารไป แล้วก็ไปพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องตนเองนั้นขาดนั้นขาดนี้ คือโหยหาเหมือนกับ ชาวโลกทั่วๆไป ซึ่ง ไม่เป็นที่ยอมรับเนี่ย จริงอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเขาไม่ได้ติ แต่ถ้าบนโลกสวรรค์เนี่ยเขาถือว่า เป็นภิกษุที่น่าติเตียน ไม่ควรค่าแก่การยกย่องและกราบไหว้บูชา ไอเราก็เลยถามว่า ท่านแดงว่าเงี้ย ถ้าท่านอยากได้พระบรมธาตุจริงเนี่ย ท่านทำไมถึงไม่ให้เทวดาเนี่ย คือ เอามาให้ท่านเนี่ยกับมือเลยล่ะ คือมันน่าภาคภูมิใจ ยังดีกว่าท่านนั้นหอบสังขารและเหเร่ร่อนไป แล้วยังไม่รู้เลยว่าเขาจะมองท่านในลักษณะเช่นใด แต่ถ้าท่านเนี่ยให้เทวดานำมามอบให้กับมือจริงๆเนี่ย มันเป็นภาพพจน์ที่น่าที่น่ายกย่องนะ เวลาท่านกล่าวเรื่องราวเหล่านี้ออกไปเนี่ยมีแต่คนภาคภูมิใจว่าเออมันมายังไง แล้วท่านเป็นใคร ทำไมทวยเทพเทวดานั้นเนี่ย ถึงต้องเดินทางมาหาท่านถวายสิ่งนี้สิ่งนี้ ข้าพเจ้าต้องการอยากให้เรื่องราวนี้เนี่ยมันถูกตีแผ่และเขียนบทสนทนาธรรมในลักษณะเช่นนี้ ข้าพเจ้ายินดี ที่จะให้ท่านนั้นเนี่ยเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ออกไป ที่มันชวนติดตามและก็ชวน ควรใคร่แก่การศึกษา จริงๆทวยเทพบนสวงสวรรค์เนี่ยเขาไม่ได้ปิดกั้น คุณธรรมหรือคุณสมบัติของภิกษุทั้งหลายเลย เขาต้องการยกศีลสมาธิปัญญาของภิกษุนั้นๆเนี่ยให้สูงค่า โดยการเขายกเอาทวยเทพเทวดาทั้งหลายนั้นเนี่ยมาเป็นข้าทาสรับใช้ ต่อให้ทวยเทพเทวดาเนี่ยผู้สูงศักดิ์ใหญ่โตมโหฬารสักเพียงใด มีวรรณะใหญ่ขนาดไหนก็ช่าง ก็ควรจะให้ค่าให้เกียรติแก่สมณะ ผู้ถือศีลผู้บำเพ็ญพรต เพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ย เป็นบุคคลผู้เข้าถึงซึ่งธรรมของพระพุทธเจ้า และเป็นบุคคลผู้รับโอวาทของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยมาโดยตรง ฉะนั้นทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องถือหัวโขน หรือตั้งสมมติฐานว่าตนเองเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นี่คือเหตุที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยอยากจะมาสนทนาและมาพูดคุยกับท่าน ให้ท่านนั้นเนี่ย คือนำเรื่องราว ของทวยเทพเทวดาว่า บนสวงสวรรค์นั้นเขามีเจตนาอย่างนี้และพูดอย่างนี้ และมีเหตุผลมั่นคงในลักษณะเช่นนี้ เขาก็เลยบอกว่าท่านแดง ข้าพเจ้าถามท่านหน่อยเถอะ ถ้าสมมติท่านได้มาแล้วเนี่ย ถ้าท่านจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้ามีคนเขาถามว่า พระบรมธาตุนี้ได้มาจากใคร ท่านบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ ท่านแดง ชาวบ้านเขาก็จะต้องบอกว่าเขาน่ะนั่งสมาธิพระบรมธาตุนั้นก็เสด็จลงมาเช่นเดียวกัน ท่านแดง ภูมิธรรมของท่านกับภูมิธรรมของโยมเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน มันก็ไม่มีใครสูงใครต่ำกว่ากันหรอก ดีไม่ดีอ่ะ เขาก็จะไปปรามาสบอกว่า เขานั้นเนี่ย มีภูมิธรรมสูง แค่ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนี่ย พระบรมธาตุก็ยังต้องเสด็จมา แล้วท่านนี้เนี่ยเดินทางไปหาเนี่ย โดยการหอบสังขารไปให้เขาเห็นความมีปมด้อยอ่ะแล้วท่านจะเอาหน้าเอาศักดิ์ศรีเอาไว้ที่ไหน ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ต้องการอยากให้ท่านนั้นเนี่ยเอาภาพพจน์มาอธิบายเป็นตัวหนังสือและก็บรรยายให้คนทั้งหลายเขารับฟัง มันเป็นเรื่องที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยรับไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย พระบรมธาตุที่ท่านต้องการอยู่เนี่ย ข้าพเจ้าจะให้ทวยเทพเทวดานี้เนี่ย ขึ้นมาลงมาจากสวรรค์ก็ได้ แล้วก็ขึ้นมาจากวังบาดาลก็ได้ แล้วก็มาถวายท่านกับมือแล้วค่อยท่านค่อยนี่ไป แต่ถ้ามีคนเขาถาม มีคนเขาต้องการอยากรับรู้เกี่ยวกับเรื่องพระบรมธาตุส่วนเป็นเกศาพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะมาขออธิบาย ทุกเรื่องที่มนุษย์สงสัย ว่าบนสวงสวรรค์เขาคิดอย่างนี้ นี่คือเหตุผลที่ข้าพเจ้านั้นอยากจะอธิบายให้ท่านฟัง ฉะนั้นแหละท่านแดงเอ้ยอย่างเงี้ย ทวยเทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยเนี่ย เขามีความมั่นคงต่อพระรัตนตรัยเขาพร้อมที่จะบูชาภิกษุสงฆ์ ผู้ทำงานให้กับพุทธศาสนา และภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เขาจะไม่ยอมถือถือยศถาบรรดาศักดิ์ถือเกียรติใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาต้องการอยากให้ภิกษุสงฆ์เนี่ย หนึ่งมีกำลังใจ แล้วก็สามารถสัมผัส ความเป็นมหัศจรรย์ความเป็นบุคคลผู้กายทิพย์นั้นเคารพกราบไหว้บูชา จะไม่มีกายทิพย์คนใด ที่ เขาจะมาปรามาสหรือมาอหังการ เพราะนิสัยพวกกายทิพย์เป็นในลักษณะเช่นนั้น ส่วนบางกรณีมีพระภิกษุสงฆ์บางจำพวก ที่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่นอยู่ถ้ำนั่นถ้ำนี่ และก็ถูกโค่นล้ม ไม่มีความสุขในการบำเพ็ญถือศีลภาวนา เราก็อย่าไปด้อยค่าว่ากายทิพย์เหล่านั้นเนี่ยเขาหวงที่หวงทาง คนบางครั้งก็ควรจะเข้าใจว่า ภิกษุสงฆ์จะบรรลุธรรมเนี่ยขั้นใดขั้นหนึ่งจะต้องอาศัยบุคคลนั้นเนี่ย คือมาปรับธาตุขันธ์มาปรับธรรมะ มาปรับให้เกิดมีความเข้าใจ และก็ถอดถอนอาสวะกิเลส ถ้าลำพังจะยืนเดินนั่งนอนปฏิบัติธรรมเนี่ยอีกสักกี่ปีกี่ชาติจะบรรลุเป็นพระอรหันต์จะสำเร็จธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง ถ้าไม่ใช่อาศัยพวกกายทิพย์ที่แฝงตัวอยู่ในถ้ำอยู่ในป่าอยู่ในเขานั้นเนี่ย เป็นคนกระตุ้นเป็นคนหักหานทำให้ธรรมนั้นเกิดขึ้นฉับพลัน ข้าพเจ้าก็ขออธิบายเอาไว้ในลักษณะเช่นนี้ ฉะนั้นพวกกายทิพย์นั้นเนี่ย มีทั้งคุณมีทั้งโทษ แต่ว่าถ้าผู้ปฏิบัติดีจริงๆแล้วเนี่ย เขาพร้อมที่จะเปิดเผยความในใจและอธิบายมาเป็นถ้อยความให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า กายทิพย์นั้นมีอุปนิสัยในลักษณะเช่นนี้ ท้าวสักกะเขาก็อธิบายมา พอจากนั้นเป็นต้นมามันก็เลยเป็นหน้าที่ของท้าวสักกะนี่เขาก็เลยชวนทั้งนี้ไปในป่า <laughs> ไปในป่าก็เลยเราก็เลยบอกว่าเออไม่เอาก็ได้ว่าท้าวท่านท้าวสักกะ หยุดหยุดพูดได้แล้ว <laughs> พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาเขาก็สอนเรานะ เออนั่งคุยกับพวกเทวดานี่สอนนะ อ่าสอนเราคือเขาสอนแบบไหนเราเขาสอนให้เขาสอนให้เรานี่อย่างสมมุติว่าอย่างหลวงพ่อเนี่ย คือเขาสอนให้คือ ให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่ะ แล้วก็มีมีมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็อย่าไปโหยหากับสิ่งที่ตนเองนั้นเนี่ย คือยังขาดอยู่ เพราะว่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายนั้นเขาพร้อมจะบูชาส่วนที่มันขาด ไอ้ของที่มันเต็มเนี่ยเขาไม่บูชาดอก แต่เขาจะบูชาส่วนที่มันขาด อะไรที่เราขาดเขาจะแต่งเติมให้ แล้วเขาก็จะยกเอาคำว่าบุญวาสนา และสิ่งที่มีมาแล้วในอดีตนั้นเนี่ยมาอธิบายก่อนที่เขาจะทำสิ่งใดลงไป ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาอย่างเมื่อก่อนนี้นี่อย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อมาอยู่ใหม่ๆหลวงพ่อก็สร้างทางอย่างนี้แหละนี่สร้างวัดอย่างนี้แหละนี่ สร้างหลายสิบหลังนะหมดเงินเยอะเลยนะ พอสร้างไปสร้างมาพวกเทวดามันก็มาโวยวาย หาว่าสร้างแต่ขยะเต็มวัด <laughs> มันก็เลยด่าเราด่าเรา มันบอกว่า อย่างเงี้ยที่ไหนก็มี อยู่แบบเจ้าวาดยังไม่ทันตายแล้วมันจะผุหล่นทับหัวมันแล้วโอ้ย เคยดูนะ เคยดูไอ้ไม้ต้นใหญ่ๆเขาดูปลวกมันจะกินจะหล่นทับหัวไอ้พระแดงแล้วนี่มันก็เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ไม้ก็หล่นทับหัวมันดอกเขาเนี่ย ไปไปมามาไอ้เรากำลังจะสร้างวัดที่มันมีให้มันใหญ่ให้มันเป็นที่ยอมรับมันเสือกดันมาหักหานเราอีกหาเนี่ย เรียกมันมาด่าขึ้นกันนะ พอเรียกมันมาด่าขึ้นมามันก็กลัวขึ้นกันนะ
ครับ
อ่าแต่พอแต่เราเริ่มจะทำทำทำไปนี่โอ้โหไอ้หานี่มีฤทธิ์
ครับ
เทวดานี่ฤทธิ์มากนะ มีฤทธิ์เยอะเลยแหละ มันสามารถสามารถทำให้ศาลาของเราใหญ่ๆนี่พังได้นะ มันเอาพายุมาน่ะ เออ เขาเรียกพายุแดงมันเอามาหลังคามาพังเลยปีมุนเมเตนังหมดเลย
ปาฏิหาริย์เนี่ย
โอ้ยพวกนี้แรง
สิ่งที่มองไม่เห็นจะมีพลัง
อ่าก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ท้าวสักกะเนี่ยเขาก็เลยไปไปไปเอาพาทางนี้ไปเอาพระบรมธาตุจากมือของพญานาคเอง
ครับ
แต่พญานาคเขาก็เล่าเนี่ย ไอ้นี่เราก็ไม่ได้รู้เองดอกเพราะว่าเราคือทั้งนี้มาอยากนั่งสมาธิย้อนอดีตไปว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรวะอย่างเงี้ยไม่ชอบ เรียกให้พญานาคมาอธิบายเลย เพราะว่าทางนี้ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบนั่งสมาธิ และไม่ชอบย้อนอดีตชาติไม่เอา
ครับ
อ่ะพญานาคเล่ามาที่ความเป็นมาอย่างไร เล่าเพื่อให้ทางนี้เนี่ยชุ่มฉ่ำใจหน่อยว่าเวลาทางนี้ไปเล่าต่อนี้เนี่ยมันจะได้ขลัง ทีนี้พญานาคเขาก็เล่าความจริงเด้ ไอเราก็เลยเอาเรื่องราวที่พญานาคอธิบายเอาไว้ให้ประมาณเป็นพันสองพันปีเนี่ย มาเล่าต่อ ในขณะที่เขามาเล่านี่เขาก็จะให้ให้เรานี่เห็นภาพ สมัยตอนที่พระพุทธเจ้าสรงน้ำในแม่น้ำเนรัญชราน่ะ เขาก็ให้เราเห็นอดีตว่าเออนี่เป็นมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือเล่าด้วยภาพน่ะเล่าด้วยภาพ เล่าด้วยความด้วยยืนยันว่าพระพุทธเจ้าเดินอย่างนี้นั่งอย่างนี้ประทานให้อย่างนี้กล่าวอย่างนี้ กับพญานาค พอเล่ามาอย่างนั้นอย่างนั้นขึ้นมาปั๊บก็เลยเป็นที่มาของเกศาพระพุทธเจ้า ทีนี้เกศาพระพุทธเจ้านี้นี่ก็จะถูกขึ้นมาอยู่ที่เมืองสีหนคร ทีนี้สีหนครแห่งนี้เนี่ยเขาก็เล่าอีกนะว่า แต่ทีนี้พญานาคเขาก็ไม่เล่าดอกอันนี้คนที่เล่าจริงๆคือท้าวสักกะ เขาก็บอกว่าท่านแหลนี่ แต่ก่อนเขาไม่ได้เล่านะ เรานี่จะเอาพระบรมธาตุนี่ไปไหว้ไว้ที่อื่นแต่ว่าพระอินทร์นี่เขาไหว้ไหว้เขาบอกว่าเขาจะไหว้ตรงนี้ เราก็บอกว่าเออตรงนี้มันยังไม่ถมดินเราอยากจะไปวางไว้ที่อื่นก่อน แค่นั้นแหละโอ้โหเกิดอาเพศขึ้นมารถชนทั้งนี้ แต่มันก็มันก็ชนแบบแค่รถพังแหละ ทีนี้เขาก็เล่าอดีตว่าเมื่อประมาณ เขาบอกว่า ประมาณเขาว่าร้อยเมตรเนี่ยลงจากนี่ไปเนี่ยเป็นเกศาพระพุทธเจ้าองค์ที่สาม ร้อยเมตรเนี่ยลงไปอีกเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง ร้อยเมตรเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง แต่ว่าถ้าพระศรีเมตไตรเนี่ยอุบัติขึ้นมาเนี่ยเกศาของท่านเนี่ยจะมาทับทั้งหมดเลยอยู่ตรงนี้แหละแต่ของท่านจะใหญ่มาก สถานที่ตรงนี้ เมืองสีหนครนี้นี่ก็เลยเป็นที่ที่บรรจุเกศาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ แต่ว่าตอนนี้บรรจุแค่สี่ก่อน แต่คนที่จะมาบรรจุและเป็นประธานนั้น เขาเรียกว่าในเครือข่ายของเรื่องราวเนี่ยเขาจะเขาจะระบุตัวบุคคลเอาไว้แล้ว โดยมากจะไม่มีผิดพลาด ไม่ใช่ว่าจะใครจะบรรจุได้ง่ายๆไม่ได้นะเขาจะต้องมีเจ้าของของเขาเขาจะต้องเขียนบันทึกเอาไว้เนี่ย แต่ว่า คนที่จะนำพามาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนั้นก็คือ ท้าวสักกะเทวราช แต่ท้าวสักกะเทวราชนี่จะไป จะไปเอาเกศาพระพุทธเจ้ามาจากไหนนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ตรงนี้คู่บารมีกับสิ่งใด แต่ยังไงก็ต้องอาศัยเอามาจากกายทิพย์ ถ้าเราจะเอามาจากคนนั่นคนนี้ขึ้นมานะ เขาก็เลยบอกเขาก็บอกว่านั่นยังไม่ใช่ ไม่ใช่ของแท้ ยังไม่ใช่ของที่จะมาวางไว้ตรงนี้ เขาก็จะให้เหตุผลว่า ทำไม ของเขาก็เป็นพระบรมธาตุคือกันอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ให้เหตุผลว่าพระบรมธาตุจะมีอยู่สองประเภท หนึ่งถ้าพระพุทธเจ้าท่านนั่งอยู่ตรงไหนปั๊บท่านเหยียบ ท่านเหยียบพื้นตรงไหนปั๊บสถานที่ตรงนั้นเนี่ย จะต้องลอยขึ้นไปอากาศเป็นพระธาตุทั้งหมด คือเขาจะไม่ให้งัวไม่ให้สัตว์ไม่ให้คนเนี่ยเหยียบรอยพระพุทธเจ้าได้ออกไปแล้วก็ไปอยู่บนสวงสวรรค์ อย่างเวลาท่านฉันข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆอย่างเงี้ย แล้วท่านก็ล้างบาตร พอล้างบาตรขึ้นมาน้ำคงน้ำคาว แล้วก็อาหารของท่านเนี่ยก็จะถูกลอยขึ้นไปในอากาศก่อน แล้วก็ไปไปเป็นเม็ดเม็ดแก้วเม็ดเงินเม็ดทองเม็ดอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด เพราะเขาไม่ต้องการอยากจะให้สัตว์ทุกตัวตนเนี่ย ไปเหยียบย่ำในส่วนที่เป็นของพระพุทธเจ้า แต่ของพระอรหันต์เนี่ยเหยียบได้ไม่มีปัญหาแต่ของพระพุทธเจ้าเหยียบไม่ได้ และในขณะเดียวกันที่เราไปนั่ง กราบไหว้บูชา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าท่านประสูติก็ดีปรินิพพานก็ดีตรัสรู้ก็ดี ตำแหน่งของท่านตรงนั้นเนี่ยจะต้อง ออกไปก่อน คือเขาจะเก็บในส่วนนั้นก่อน พวกบนสวงสวรรค์เขาจะเก็บในส่วนนั้นก่อน แล้วไอ้ที่เหลือจริงๆก็คือสัญลักษณ์ตำแหน่งแต่ไม่ใช่ดิน ไม่ใช่ส่วนที่ พระพุทธเจ้าประทับ คือเขาจะให้ออกไปก่อน เพราะบางทีเราก็เดินข้ามไปข้ามมาอย่างนี้มันก็เป็นบาป เขาก็เลยจะเก็บเอาส่วนที่ว่ามันเป็นพื้นมันเป็นดินมันเป็นหินเนี่ยขึ้นไปไว้บนในอากาศ แล้วต่อจากนั้นเขาก็จะทำหน้าที่ในการ แปลสภาพเป็นธาตุ แล้วก็ตกลงมาให้ญาติโยมที่ได้ ได้สมาธิได้องค์ฌานองค์ภาวนานี้เนี่ย ได้มาไหว้สักการะบูชา แต่ส่วนที่ ส่วนของแท้จริงๆเนี่ย จะไม่มี จะมีอยู่แต่พ่ออยู่กับพราหมณ์เนี่ย พราหมณ์ที่เขา ที่เขาประชุมเพลิงพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็แจกจ่ายไปทั่วทั่วทั่วนั่นแหละ แต่นอกนั้นไม่มี นอกนั้นก็จะเป็นส่วนนี้ อันนี้ไปฟังทวยเทพเทวดาเขาพูดมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้พอเทวดากายทิพย์บางบางแห่งเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของพระพุทธเจ้า เขาก็อธิษฐานให้พระพุทธเจ้านั้นเนี่ยวาง ส่วนที่เป็นสังขารของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเอาไว้คู่กับโลกทิพย์ นั่นก็คือพระบาทพระเงา และกบาทเขาคิชกูฏฝ่ามือประคต ที่บรรทมจีวร คือจะถูก จะถูกเอาออกมาเอาไว้ในแดนทิพย์ก่อนที่ว่าเขาจะ ก่อนที่ก่อนก่อนที่พระพุทธเจ้าจะประชุมเพลิง ก่อนที่ว่าพระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานเนี่ย พญานาคเนี่ยเขามีฌานมีสมาธิเนี่ยท่านก็เหาะไปเลยเหาะดำดินไป ไปถึงพระพุทธเจ้า พระอินทร์พระพรหมนี่ก็ไปหมด ไปขอให้พระพุทธเจ้านั้นได้ประทาน คือส่วนที่เป็นคู่กับพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเอาไว้คู่กับมนุษย์เอาไว้ในโลกมนุษย์ หรือไม่เอาไว้ในโลกทิพย์ ทีนี้ในโลกทิพย์เนี่ยเขาก็จะมีชื่อของเขา อย่างพระแท่นดงรังอย่างเงี้ยเออแล้วก็อย่างพระบาทพระเงาต่างๆนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ว่ามันมีเมืองของเขาแต่มันเป็นเมืองทิพย์เขาจะมีชื่อของเขา แต่ถ้าบ้านเราอย่างเงี้ยเอาไปพระบาทสระบุรีอย่างเงี้ย ไปพระบาทสระบุรีแต่จริงๆเขามีชื่อของเขานะ เพราะว่าเมืองอันนี้เขาว่าชื่ออันนี้เนี่ยมันเป็นชื่อที่ ทวยเทพเทวดาเนี่ยในแดนทิพย์เนี่ย เขา ส่งตัวแทน ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าให้มาประทับ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยเสด็จมาเนี่ยณวินาทีนั้นพร้อมกันหมด พร้อมกันเลย ใครจะขอผ้าจีวร ใครจะขอธรรมครกใครจะขอบาตร ใครจะขอพระเงาใครจะขอพระฉาย ใครจะขอมือซ้ายมือขวา ใครจะขอ ส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะได้หมด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของกายทิพย์แต่กระดูกของพระพุทธเจ้าเป็นของ มนุษย์ ถ้าประชุมเพลิงไปแล้วนี่ ก็จะมุ่นเม ม่นมด
ต่ำสูงมันสูง
ก็จะก็ก็จะเป็นของมนุษย์แหละแต่ส่วนนั้นจะเป็นของทิพย์ ไม่ใช่ของมนุษย์ แต่ทีนี้เนี่ยพวกของทิพย์เนี่ยมันก็ต้องมีการสักการะบูชาขั้นยิ่งใหญ่ ขั้นยิ่งใหญ่ก็คือหมายความว่า บุคคลที่จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพญาธรรมนิราชโพธิสัตว์มหาจักรพรรดิ และเอคทัคคะ จะได้เป็นบุคคลผู้ครอบครองส่วนที่กายทิพย์นั้นเนี่ย คือเก็บรักษาเอาไว้อยู่ คนธรรมดาทำไม่ค่อยได้พระทั่วไปทำไม่ค่อยได้ แต่คนที่จะทำได้จริงๆเนี่ยคือคนต้องปรารถนาอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมก็นั่งสวดไม่ได้
อย่างของทางนี้ อย่างของทางนี้ก็มาอัญเชิญเนี่ยคือมาบรรจุเกศาพระพุทธเจ้าแล้วก็มาสร้างมณฑปครอบฝ่ามือพระพุทธเจ้าข้าง ข้างซ้ายอ่ะข้างซ้าย ทางนี้จะมีวัดวัดหนึ่งทางนี้จะมีฝ่ามือพุทธเจ้าข้างซ้าย แล้วก็ จะไปสร้างมณฑปเนี่ยครอบ เขาเรียกว่าครอบพระปัจเจกพุทธเจ้า ฉะนั้นสมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยของพระปัจเจกด้วยเนี่ย ท่านจะมาอยู่ก็ทางนี้ ทางนี้มีที่เอาไว้เป็นสิบสิบแปลง ก็แต่ละแปลงนี่มันอาถรรพ์แต่ถ้ายังลึกลงไปประมาณหลายหมื่นปีหลายพันปี เป็นที่ที่ พระพุทธเจ้าองค์ที่สององค์ที่สามนั้นเนี่ย ท่านเคยท่านเคยมาประทับ และก็ฝากรอยเอาไว้ ทีนี้ที่ของทางนี้เนี่ยมันจะได้ในลักษณะอย่างนี้ ทางนี้จะไม่บูชาแผ่นดินของพระอรหันต์ แต่เป็นของพระอรหันต์เนี่ยเขาก็ไม่ให้ไม่ให้เอา จะเอาเฉพาะแต่แผ่นดินของพุทธเจ้า ของพระปัจเจก และของมหาจักรพรรดิ เนี่ยมหาจักรพรรดิกับพระโพธิสัตว์ก็อันเดียวกันนั่นแหละ เราก็คือเราจะได้ที่ในลักษณะอย่างนี้ แล้วคนที่คุ้มครองที่ดูแลที่นี้นี่ ก็ท้าวสักกะแต่ท้าวสักกะเขาก็มีบริวารเขาก็มีภูมิที่ภูมิทางนี่แหละ เป็นคนที่เป็นคนที่คอยคอยดูแล แต่ถามว่าขลังไหมศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยก็คือถ้านับถ้าเป็นของทางนี้นะจะจะถือว่าขลัง